สับสนเลยนางเอกนะ ใช่เมียผมตายไปแล้ว3 ปี แย่ เพิ่งจะได้จดหมายจากเธอน่ะ จดหมายเหรอ ผมรู้มันฟังดูเหมือนเป็นคนบ้าแต่ผมไม่ได้บ้านะเฮ้ยไม่เป็นไรใครๆก็บ้าทั้งนั้น อ่ะในจดหมายเขียนอะไร เอลซ่าน่ารักกว่าครับเอลซ่าไว้ผมสีเดียวกันน่ารักกว่า เธอบอกว่าเธอรอผมอยู่นะ Angry Bear ขอบคุณครับ ในสถานที่สุดพิเศษของเรา ก็มันคือที่นี่สินะ ไงก็ตาม ฉันไม่เจอใครเลย แต่เจอเธอ เป็นที่พิเศษที่เดียวของคุณเหรอ ผม
พี่พีโอเค พี่ตามชื่อผมมาเลยเดี๋ยวผมไขแล้วพี่เก็บ
รู้อะ
ได้เลยครับผม
ใจเหมือนกัน บางสิ่งที่ผมแค่ นี่ ฉันว่าฉันรู้นะ
เสียงมันน่าระทึกมากเลยเนาะ
ที่หนึ่ง ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่ สถานที่แบบไหนกันนะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
สถานที่ที่เพื่อนรักมักจะเรียกสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวจะพาไปก็ได้นะ นอกจากว่าคุณอยากจะไป
เก็บไม่ทันละกัน
บ่อย แต่กับคนอื่นหรือเปล่าเฮ้ยอย่ามาจับผม ผมมีเมียแล้ว ฉันล้อเล่นนะอ่อยไปเลย มา ทางนี้ดีกว่า ให้ผมไปด้วยเหรอ แค่บอกมาว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ปะ แล้วคุณจะทิ้งฉันไว้ตรงนี้หรือไง คนเดียวเนี่ยนะ สัตว์ประหลาดเต็มเมืองไปหมดผมรู้ว่า ไม่แค่ หรือ ว่าฉันเหมือนแฟนคุณ โคตรอ่อยอ่ะ รักเมียคุณใช่ไหม
แดนพิศวง
รักเมียให้รักใครล่ะครับพี่ครับ จะว่ามันก็ยังไม่พอใช่ไหมไม่ตอบไม่ตอบ บายบายเถอะไปอย่าถามมากแล้วเลย งั้นโอเคใช่ป่ะว่าจะไปด้วยกัน เออไปด้วยกันมา
นี่ได้แค่2อันเดียว
ไปด้วยแล้วกัน
ครับ
เฮียแต่อ่างอะแรงกว่าแอดก็นี่เอลซ่าเอลซ่าบ้ากามอ่ะ เอลซ่ากับมาเรียนี่เหมือนกันเลยนะเนี่ยเอลซ่าโอซาวะปะเนี่ยอาจารย์แดงด่าเอลซ่าหน่อย
หลักการของมึงคือเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่ยอมกลับไปนอนบ้านไป
<laughs>
ไว้วันไหนเหงาเหงามิคุรุกลับมาเราไประทึกขวัญกันดีสี่อีกเนาะ
D4 อ๋อเมืองใหญ่เหรอฮะ
สนามบินดีสี่ครับ
อ๋อ แดนสู้ๆ เมืองแห่งพิศวงนะครับผม
เก็บไปครบนะ
ได้เลยครับผม บางตู้ก็มี3บางตู้ก็มี2
แดน ให้พี่เต้ส่ง Shadow Company ดีกว่าของเราเยอะ
ชาโด
ยังครบแล้วนี่ใช่ไหม
อือหือ อะดรีนาลีน ก็มีเยอะใช่นี่ใช่ปะ
ใช่
ไอ้ ฟีนิกเทีย1/1เราต้องไปยิงไอ้อ้วนใช่ไหม
ได้มาแล้ว
อ๋อได้มาแล้วฮะ
ใช่ครับ
ยิงแล้วก็ต้องรีบเก็บใช่ไหม
แต่
ใช่
ถ้าไปคนเดียวก็ตายเลยทีครับใช่ไหมทำไม่ได้
ได้อยู่แต่มันยากหน่อย
บังเกอร์ไงทำได้
อ๋อ
แต่ก็ทำได้อยู่
ไม่ต้องไป จากบังเกอร์ครับ
บังเกอร์เขาหมด passion แล้ว
แต่ก็เคยทำคนเดียวแต่ว่ามัน ถ้ามีชุดผีจะง่ายกว่านี้
อ่าฮะ มีชุดยูเรเนียมด้วยนี่ว่า อันนี้เก็บเลยนะ
ถังพี่ใช่ไหม
ฮะถัง
เป็นอะไรอ่ะเก็บเลยถังเงาเงา
กับ อ้าวถังเก็บไม่ได้แล้ว
ชุดมิเนียนเนาะ อะไรผมเก็บเองอะ
อ่ะนี่ฮะ
แดนเดี๋ยวเอาไอ อะไรนะ อินสามสีไปส่งอีกสี่อันนะสี่ชุด ได้ครบสิ
จะส่งไปหกแล้วอ่ะ
ใช่
เออน่าจะใช่ พี่ข้างนอกอีกหน่อย มืดไหมมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่มืดฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเปิดตัวช่วยแป๊บนึง โอ้โห จ้าซะเหลือเกิน
พี่อย่าวิ่งซนนะ
ได้ฮะ
โดนลาวาตายนะ
ได้ครับผม
ยืนตามผมอย่างเดียว วันนั้นผมมาลองใน official ผมไปเดินเหยียบลาวา
ตายเลย
ตายเลย
อืม
ก็ไฟมันเป่าแรงซะขนาดนั้น
นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงก้อนๆแดงๆเนี่ย
อ่าฮะเหยียบปุ๊บตายเลย
อ๋อที่มันร้อนๆอ่ะเหรอ
ใช่
ไอ้ตรงนั่นนะกาไฟอ่ะ
ใช่ฮะกราไฟ
เหยียบแล้วเจ็บ
ไอ้ตรงกับไฟเจ็บแต่ไอ้ตรงกล่องไอ้ กล่องข้างนอกสามกล่องอ่ะ
อืม นั่นแหละตรงนั้นนะผีระเบิดชอบเกิด
เออมีใครเดินเหยียบ เนี่ยพี่เห็นไหมไอ้ส้มๆเนี่ย
อ่าฮะเห็นครับผม
วันนั้นเหยียบเรียบร้อยเลยตุย
อืม
ที่ได้ไปลองใน official มา
โอ้ ลาวา ส่วนใหญ่คนก็ชอบมากันไหมฮะเนี่ยหรือไม่ค่อยชอบ
มีคนไปตลอดอะ เขาเอา
อืม
มาคาบกระสุนกัน
ครับผม
ถ้าเป็นวันศุกร์นี่ ยากหน่อยตีปั๊มอ่ะมันแคมป์วันศุกร์
อ่าฮะ
นี่ครับเสร็จแล้ว พี่เก็บได้หมดไหมอะทั้งหมดเต็มเปล่าไว้เนี่ย
เหลืออีก2 อัน
โอ้ได้48เลยเหรอ
ครับผม
โอเคมา
แล้วก็ชุดหมี1 ชุด
เอาเหรอ กลับ
อันนี้เรากลับบ้านแล้วเหรอฮะ
ยังครับยัง
ยังนะ
แดนจะไข อาทิตย์ละกี่ลูก
อะไร
ยูเรเนียม
ก็สั่งมา
I don't feel so good.
เฮ้ยมันบ่นแล้วอ่ะ ตัวละครผม
ชั้นห้า อ๋อมันติดสถานะอะไรเปล่า
มันบอกรู้สึกอ่อนแอ
อ่าใช่ใช่
แสดงว่าของหนัก
เดี๋ยวพี่
สถานะ
อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไม่ต้องลงไปเดี๋ยวผมไปคนเดียว
ได้ครับผม
พี่มีฟินิกซ์ใช่ไหม
มีฮะ
ถ้าใกล้ตายเลือดเหลือน้อยๆก็บอกนะฉีดได้เลยนะ
ได้ครับผม
ถ้าเลือดเหลือ30ค่อยฉีดนะ
ได้ฮะ
จะทันไหมล่ะ มันไหลเป็นโจ๊กเลยนะ
ทัน ทันถ้า30รีบจอดอะฉีดทัน
ตอนนี้เหลือ95แล้ว
โอ้โหสบายมาก
เอาละ 95
แล้วแดนจะมารับพี่ไหมเนี่ย
ร้อยเดี๋ยวผมไปหาพี่ตรงนั้นเนี่ย
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราโดดลงเลย
โดดแล้วหลับนะ
แบบเดียวไม่กี่วิเอง
วูบไปนิดนึง
ง่วงไง
เดินจอดรถตรงไหนอะ
ตรงไอ้ตรงรถที่รถซิกแซกอ่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าขับเข้ามาลึกเดี๋ยวผีระเบิดมันเกิดแล้วเราหนีไม่ได้อะ
แล้วถ้าเกิดสมมติเราจอดรถแล้วอะแล้วเราจำที่ไม่ได้อย่างเงี้ยขอบอกแอดได้ไหมฮะ <laughs> ไม่
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ได้ฮะอ๋อแอดนี่ไม่ให้เลยใช่ไหม
มันเป็นความอะไรอ่ะ อุ้ย
ถ้าพี่จำทางไม่ได้พี่ก็แค่รีบออกฮะไม่ต้องขึ้นไปอะ
ครับผม
ไม่งั้นก็ หลงและจะยุ่งยาก หารถให้เจอเท่านั้นแหละแล้วก็
ครับ
ขับมาทางทิศ W อย่างเดียวเลยออกที่ W ให้ได้
เสร็จแล้วพี่โดดลงมา โดดเลยเรา โดดเลย
อ้าวตายเลย
<laughs> ตลกตลก ตัวหนักโดดไม่พ้น
โดนแน่ๆงั้นหนามหนาม
ไม่ใช่
อ้าว
มันตกพื้นมันสูงพี่ตัวหนักด้วย
อ๋อ อ๋อโอเค
มันหลับเฉยๆเดี๋ยวมันก็ตื่น
อ๋อตกใจเลย
ที่นี่เขาปิด damage ปิด damage ตกจากที่สูงนะ
ไม่มีไม่มี แค่
อ่ะ
สลบแป๊บเดียว
ปืนแม่งก็หายด้วยเว้ย
อ้าว
ไม่เป็นไร
ตกมือเหรอ
ใช่ฮะ ไปเลยเนาะ
ไปหยิบปะล่ะ
ได้ฮะ
หยิบสิ
ป้า
ผมเก็บมาให้
โอ้โห จะทิ้งปืนเลยเหรอ
เขาเพิ่งจะให้มาเมื่อกี้เอง
สลบแป๊บเดียว
ครับผม เอาอ้วกแล้วมันอ้วกแล้ว
ไร
<laughs>
ดูเลือดก็พอ
87แล้ว
ไหวชิว ตกไปตรงไหนวะเนี่ย
นะตกในสนามไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
ครับผม เหนื่อยซะแล้ว
พี่ครับ โอเคเรียบร้อยไป
ครับผม
พี่จำมา อ๋อพี่เหนื่อยพี่ของหนัก
อ่ะอ๋อ
ไป
ไป
ถ้าต่ำกว่า50ฉีดนะ
ได้เลยครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
82ฮะ
อุ้ยสบายเมื่อกี้ผมโดนไฟลวกไปยังเหลือ80เลย
อ่าฮะ เฮ้ยมีเสียงลิงด้วย
อืม
ว่าไป
มันมา
Boy, I'd give anything for a glass of ice cold water.
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับผม
อะไรนะ
ครับผม อันนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยูเรเนียมกระเป๋าหนึ่งนั่นน่าจะเกือบเกือบ200,000
อ่าฮะ ได้ชุดหมีมาด้วย
ชุดอันนั้นก็หลายพันอยู่
ครับ
3-4 พันนี่ก็
อันนี้เอาไปขายที่เอาโพสใช่ไหม
เขาเรียกว่าชุดมินเนี่ยนพี่เรียกชุดหมี่ก็ไม่มีใครรู้จักอ่ะ
อ๋อชุดมินเนี่ยนโอเค
เออเหมือนตัวมิน